สวัสดีครับ ธูปไล่ยุงสมุนไพร นี่ครับ หลังจากที่เราจุด มาประมาณสัก ไม่ถึงห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามดูผลกันนะครับว่า บริเวณใกล้ๆจะมี นี่ครับ ยุงนะครับ ที่โดนควันธูป ไล่ยุงเมื่อกี้ นะครับ ตกลงมาตาย นี่นะครับ ผลลัพธ์ของธูปไล่ยุงสมุนไพรนะครับ ช่วงนี้นะครับฝนตกมากนะครับผม อืม ครับฝนตก ยุงก็เยอะนะครับ ตกลงมาแล้วครับตอนนี้ ทยอย ทยอยไล่ตกลงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ยุงนะครับไม่ใช่ฝนที่ตก นี่ครับผลของ ธูปและยุงสมุนไพรนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับผม